กินหญ้า
โอ้ ตัวเบ้อเริ่มเลยอะ นอนดิ กินอะไรเนี่ย โอ้ กินหญ้า คงอร่อยมันเนาะ เนี่ยดูสิ แรดเป็นหวัดด้วย ดู มีน้ำมูกด้วยนะ โอ้ มันเหมือนหูหมูเลยอะ โอ้ หนังมันหนังช้างเลย หยาบเลย ตัวเบ้อเริ่มเลย หนังย่นเชียวเด้อ เออ หางเป็นหางช้างเลย แกว่งได้นิดหน่อยอะ ยุ นี่ตัวอะไรลูก แรด แรด เออ ผู้ใหญ่ยังใหญ่แรด โอ้โห นี่แรดแท้ๆ เลยเนี่ย โอ้ น่ารักจังเลยอะ อยากไปเลี้ยงบ้านสักตัวหนึ่ง ตกมันหรือเปล่าเนี่ย ดูตามันดิ มีน้ำตาไหลมาด้วย
หนูจ้า